แล้วถ้ามันเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบ เราจะอยู่กับเขายังไงให้ไม่หนีอารมณ์ อันนี้คือคำถามที่มีหลังไมค์มาถามก้อยเนาะ ซึ่งก้อยเข้าใจนะ มันไม่ง่ายที่เราจะอยู่กับอารมณ์ที่เราไม่ชอบ ยกตัวอย่างเช่น อารมณ์โกรธหรืออารมณ์เศร้า เป็นอารมณ์ที่อยู่ด้วยยากมาก อันนี้ยอมรับ จะมาแชร์วิธีการที่ตัวเองใช้แล้วกัน ก็คือตอนแรกเลยคือมันจะปรากฏเป็นความคิดหรือเรื่องราวค่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้น แบบคนนั้นทำกับคนนี้กับเรา คนนี้ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ เป็นเรื่องราวอะไรก็ตาม ส่วนใหญ่มันจะปรากฏเป็นเรื่องราวก่อน แต่พอพอเราเจาะทะลุผ่านเรื่องราว เราจะรู้ว่า อ๋อ จริงๆแล้วฉันโกรธ ฉันไม่พอใจ ฉันรู้สึกว่าเขาไม่เคารพฉัน ฉันโดนเอาเปรียบ พอเราเจาะเข้าไปว่าโอเคเราโกรธ เราก็บอกตัวเองว่าเออเราเห็นความโกรธ ฉันโกรธ ก้อยโกรธ ตอนนี้เรารู้สึกโกรธ พอบอกตัวเองอย่างนี้สักพักหนึ่งอะ อารมณ์มันเริ่มได้ยินแล้ว เริ่มรู้สึกถูกรับรู้แล้ว มันก็จะปรากฏค่ะว่าอยู่ตรงนี้ในร่างกาย หรืออาจจะอยู่ตรงนี้ อาจจะอยู่ตรงหัวใจ อาจจะแน่นๆที่อก หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าเขาจะปรากฏให้ดูแบบไหน แล้วเราก็ดูเขาด้วยใจที่ปล่อยวางอะ ดูเขาด้วยใจที่ไม่ผลักให้เขารีบไป เพราะมันจะเป็นการหนีอารมณ์อีกรอบ ดูเขาโดยไม่ได้หวังให้เขาหาย ให้เขาดีขึ้น แต่ดูว่าโอเค ฉันรับรู้นะ ฉันเห็นเธอนะ ฉันปล่อยให้เธออยู่นะ แล้วพอเสร็จแล้ว มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงแบบจังหวะกึกกักอะ ก็อย่าเจอบ่อย เพราะแบบจังหวะแบบอึดอัด เกร็งแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงต่อ จังหวะนั้นน่ะ หลายๆคนก็อาจจะใช้เป็นแบบ visualization เช่นแบบมีแสงลงมาส่อง หรือคิดว่าเงาดำเทาออกไป หรือแม้แต่วิธีการอื่นๆน่ะ แต่ละคนก็เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเห็น แต่สำหรับตัวก้อยอะ การ visualization สำหรับก้อยอะไม่ work บอกเลย เพราะว่าร่างกายแต่ละคนหรือจริตแต่ละคนต่างกัน วิธีการที่ work สำหรับก้อยคือการกลับมาที่ฐานกายค่ะ คืออาจจะเป็นการออกเสียง เช่นเรารู้สึกว่าเราอยากปลดปล่อยมันออกไป แล้วก็แบบ เออ ปล่อยมันออกไป หรือแม้แต่การพูด หรือแม้แต่การแบบ เฮ้อ หรือออกเสียงหรืออะไรก็ตาม ซึ่งมันขึ้นอยู่กับขณะนั้นเรารู้สึกยังไง แล้วเราอยากออกเสียงแบบไหน หรือบางทีอาจจะเป็นการสะบัด เป็นการเคาะตัวเอง การกำมือแล้วก็ปล่อย กำมือแล้วก็ปล่อย หรือแม้แต่เป็นการหายใจแรงๆ หายใจทิ้ง ซึ่งอันเนี้ยมัน มันเป็นเรื่องของแต่ละคนนะ ใครอยากจะทำวิธีการอะไรก็ได้ ซึ่งในอินเทอร์เน็ตเขาก็จะมีวิธีการอื่นๆที่ ที่เขาทำกัน ก็แล้วแต่ว่าแบบไหนที่เหมาะกับเรา แล้วก็พอเราทำแบบนั้น แต่ทำด้วยใจที่ปล่อยวางนะคะ ทำด้วยหวังว่า ไม่ได้หวังว่าทำแล้วมันต้องหายอะ เพราะไม่งั้นมันก็จะเป็นการบังคับหนีอารมณ์อีกรอบนึง